ครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงกองทุนกองใจกันเลยดีกว่าครับพี่เต้มีนักลงทุนอยากจะรู้แล้วนะครับว่า
<chuckles>
กองทุนอะไรที่ใช่นะครับในช่วงอัตราดอกเบี้ย higher for longer ในช่วงนี้ครับ
อา ครับผม นะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นที่เป็นคีย์หลักของตัวบอนด์เนี่ยคงไม่พ้นตัวเงินเฟ้อของสหรัฐครับคุณไบร์ทนะ ตัวเงินเฟ้อล่าสุดเดือนมีนาเนี่ยออกมา สามจุดห้า อันนี้ทาง Econ ของเรานะฮะก็มีการทำประมาณว่า ถ้าหากมันยังโตอยู่ในแบบค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย สาม เดือน ค่าเฉลี่ย month on month สาม เดือนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ย หก เดือนอยู่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันโตอยู่ในเรทนี้เนี่ยจนถึงสิ้นปีอ่ะ inflation เนี่ยมันจะขึ้นไป ซี พี ไอ เนี่ยมันจะขึ้นไปที่ประมาณสักเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าอิงเรท ศูนย์จุดสี่ และอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กลางๆ ถ้าอิง ศูนย์จุดสาม ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยยังไงยังไงมันก็ยังเกินเป้าของเฟดไปไกลอยู่ดี
ครับ คือถ้าขึ้นภาพสีเส้นประสีแดงหรือเส้นประบนสุดนี่น่ากลัวนะฮะ
นะ อืม
ตัว
ใช่
year on year นี่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป้าเฟดคือจะให้เงินเฟ้อลงมาอย่างยั่งยืนที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ใช่ เขาเรียกคุย ๆ กันอยู่ว่า สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะยากเกินไป เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ดีไหม
อืม
เนี่ย คนที่แบบเริ่มหวั่นๆกันแล้วนะฮะ เฟดหลายท่านเนี่ยก็ออกมา concern ที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะ เฟดบางท่านบอกดีไม่ดีจะต้องขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำนะ โอเค เป็นสไลด์หน้าต่อมาเลย ทีนี้เนี่ยก็มาดูตัวของเดือนมิถุนากันบ้างนะฮะ เดือนมิถุนาเนี่ยตอนช่วงสงกรานต์ตอนที่กลับมาทำงานเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันคือประมาณ ยี่สิบแปดสิบ นี้ก็ปรับลงมานิดนึงนะ แต่ผมว่าไม่ได้มีนัยยะอะไร ก็คืออยู่ประมาณ ยี่สิบแปดสิบ แต่ก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์เนี้ยเทียบกับช่วงก่อนหน้าก่อนช่วงตอนสงกรานต์ที่เขาบอกว่า higher for longer เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยโอกาสมันยังแบบก้ำกึ่งกว่านี้เนี่ยมันยังแบบเป็น สามสิบเจ็ดสิบ พอเจอนี้เข้าไปก็เหลือ แปดสิบยี่สิบ เดือนเขาเรียกพฤษภาไม่ต้องคุยกันเลยนะ ไม่ลดแน่ๆนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมองว่าท้ายปีอาจจะเหลือแค่ครั้งเดียว ผมมองว่าสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะกลายเป็น base case ละ หนึ่ง สองครั้งผมว่าโอกาสยากแล้วปีนี้
อืม
นะ อันนี้ก็ตัว bond yield นี้คุณไบร์ทพูดไปแล้วตอนเริ่มรายการเดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกัน มาดูที่ตัวของกองทุนแนะนำกันบ้างดีกว่านะฮะว่าเรามองยังไงนะครับ สำหรับกองทุนแนะนำช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยเป็นอะไรที่โดนเงินเฟ้อโดน bond yield กดดันหนักมาก เรียกว่าอยู่ใน government yield คุณได้ return แบบ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าสินทรัพย์เสี่ยงนี่แทบไม่ต้องไปอยู่เลย ขอ play safe ดีกว่านะฮะ ก็ถ้าสำหรับใครที่แบบเป็นสายเล่นสั้น อยากรักษาเงินต้นหลบ safe safe รอซื้อหุ้นอะไรพวกนี้ ผมก็แนะนำเป็นตัวของ ที ซี เอ็ม เอฟ นะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตลาดเงินภายในประเทศ ตัวของ return เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามาก ก็ถ้าเกิดมองยิวมันก็จะประมาณเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะ แต่อันนี้ข้อดีคือมันเป็นตลาดเงินเข้าเร็วออกเร็ว นะฮะ แต่สำหรับนักลงทุนที่แบบเป็นแบบเน้นแบบเป็นเสี่ยงแบบกลางๆ ค่อนไปทางต่ำเนี่ย ผมแนะนำเป็นตัว ทู เอส ที เอส Fix ถามว่าทำไมแนะนำเป็นกองนี้นะฮะ กองนี้เนี่ยคือเขาเน้นเป็นเรียกตราสารที่อายุมันสั้นๆ คืออายุแบบแบบเป็นหลักเดือน
อืม
ดังนั้นเนี่ยต่อให้ bond yield มันเด้งขึ้น หรือต่อให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยเลยนะ มันกระทบแบบน้อยมากๆ แบบเดือน สอง เดือนฉันก็หมดอายุแล้วอะ
อ่าราคามันไม่กระทบมันไม่ sensitive เพราะว่า
ใช่
duration มันต่ำนะครับมันแค่ หนึ่งถึงสาม เดือนใช่ไหมพี่เต้แต่ว่า
ใช่
yield yield
yield ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่ไม่ธรรมดานะคือถ้าเน้นดู
ใช่
yield อย่างเดียวนี้ ค่อนข้างน่าสนใจเลยแล้วก็แต่ว่าตัวนี้มันไม่
อืม
hedging ค่าเงินใช่ไหมพี่เต้
ใช่ตรงนี้ต้องว่าเป็นดาบสองคม ในแง่หนึ่งคือถ้าบาทอ่อนมันได้ แต่ถ้าหากบาทแข็งตรงนี้จะเสีย
อืม
นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ตอนนี้ต้นทุน hedging มันค่อนข้างสูงคุณไบร์ท นะ เพราะต้นทุน hedging เนี่ยถามว่ามันมองจากอะไร มันก็มองจากส่วนต่างของดอกเบี้ยสองประเทศ นะ ตอนนี้ดอกเบี้ยไทยกับ ตอนนี้เรายังทรงๆ อาจจะลง อเมริกาทรงๆ อาจจะลงหรือจะขึ้นก็ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้โอกาสลงยังมากกว่าขึ้นอยู่ ขึ้นเนี่ยมีอยู่นิดหน่อย น้อยมากๆ แต่คุณก็ยังบอกว่าไม่ใช่ศูนย์ นะ ดังนั้นเนี่ยต้นทุน hedging ที่มันส่วนต่างมันแกปกันเยอะ ไทยดอกเบี้ยอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ อเมริกาอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วดีไม่ดีเขาจะ higher for longer อีก ดังนั้นเนี่ย
มีโอกาสที่ดอลลาร์เนี่ยจะแข็งยาว
ทางอืม ใช่
และบาทจะอ่อนยาว
อืม
เพราะนั้นก็ยังสนับสนุน ต่อให้ไม่ hedging เนี่ยก็มีโอกาสเผลอๆได้ gain จาก
อาใช่ครับ
เอฟ เอ็กซ์ด้วยนะพี่เต้ถ้าเกิดเงินเฟ้อสหรัฐมันยังยืนสูงอยู่
อืม ใช่ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยมันเป็นเรียก hedging policy มันเป็นเขาเรียกว่าดุลพินิจ Fund Manager แต่ Fund Manager บอกไม่ hedging นะ ก็เลยมองว่าโอเค ถ้าใครอยากได้ yield ที่สูงเนี่ย ผมก็มองว่าตัว ที เอส Fix เนี่ยเป็นอะไรที่โอเค นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย อันนี้ อาจจะว่าอาจจะต้องรอ timing หน่อยนึงนะ ตัวของ ที จี Bond A ที จี Bond A เนี่ยเป็นความเสี่ยงกลางค่อนข้างสูง เพราะตัวนี้เนี่ย duration เขาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีการกระจายไปยังเรียกว่าฝั่งของยุโรปอะไรพวกนี้มากขึ้นด้วย นะ ซึ่งยุโรปเนี่ยมองว่า yield เนี่ยมันต้องลงก่อนแล้วล่ะ เขาเรียกว่าเดือนหกเนี่ย อี ซี บี ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดแล้วนะว่าจะลง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังอิงกับตัวของเฟดเป็นหลักอยู่ดี นะครับ ทำให้ตัวของ ที จี Bond A เนี่ยเราก็มองว่าอาจจะต้องรอเป็นช่วงแบบ กลางๆท้ายๆปีก่อนแล้วค่อยเข้านะ เราจังหวะให้มันแบบโอเค ทรงไปแล้ว เรียกว่า bond yield มันขึ้นไปก่อนอ่ะ เออ ถ้าตามพี่ก้อง พี่ก้องมองว่า peak น่าจะ สี่จุดเจ็ด เลยแนวนี้ นะ แต่ถ้าเรามองแบบเป็น worst case scenario ไปเลยเนี่ย ที่ผมไปเช็คดูในตลาด บางคนบอกว่าถ้าปีนี้ไม่มีการลดดอกเบี้ยเลยเนี่ย อาจจะได้เห็นเลขห้า
อืม
นะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครจะเน้นแบบตัวยาวแล้วหวัง return เยอะๆเนี่ย ผมก็มองว่าโอเค รอให้ตัวแบบมันเบรกไปก่อน หรือว่าชนเพดานที่ สี่จุดเจ็ด แนวนี้ไปก่อน แล้วก็รอแบบสักกลางๆค่อนไปทางท้ายๆนะ รอให้แบบเริ่มเห็นสัญญาณการลดดอกเบี้ย
ครับ
ถึงค่อยเข้าตัว ที จี Bond A
อื ม
ดังนั้นใครชอบแบบเสี่ยงต่ำสุด รอจังหวะช้อนซื้ออยู่ ที ซี เอ็ม เอฟ ใครที่แบบอยากได้เป็น Fixed Income จริงๆ อยากได้ Yield อยู่ ที ยู เอส Fix
ครับ ที เอส Fix นี่แถมนิดนึงใครที่เก็งดอลลาร์แข็งก็อันนี้ด้วยนะ <chuckles> เก็งดอลลาร์แข็ง
อาใช่แต่ต้องติดตาม Fund Manager ให้ดีนะ Fund Manager เขาเปลี่ยน view หรือยัง
อ่าแต่ว่าต้องเรียนซ้ำอีกทีก็คือในเอ่อ Fund Fact Sheet ก็คือ
อืม
Fund Manager ตามดุลยพินิจนะครับในการเอ่อ hedging ค่าเงิน
อา ใช่ นะ แล้วใครแบบอยากเล่นตัวของ Capital Gain อยากเล่นตัวของ Duration เล่นของเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ย ไป ที จี Bond A แต่แนะนำว่ารอให้ yield มันทะลุไปแบบกรอบเราไปก่อนนะ หรือไม่ก็รอเป็นท้ายๆปี
ครับ
นะครับ
พี่เต้คุณนัทมีคำถามว่า
อืม
yield ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ที ยู เอส Fix เนี่ยคือต้องถือนานแค่ไหนถึงจะได้
อาอันนี้ yield เนี่ยเขาปรับเต็มปีนะแต่ว่าต้อง
อ่าเป็น annualized yield
ใช่แล้วเป็น annual yield แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องอย่าลืมมันมีผลของตัว เอฟ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรามอง return ตัวนี้เรามอง year to date ที่ผ่านมามันขึ้นมาแบบ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่จริงๆมันเป็นเรื่องของค่าเงินเยอะ
อืม
นะ ดังนั้นกองนี้เนี่ยต้องมองสองอย่าง มองค่าเงินและมอง yield
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นของใครที่ถือตัวพวกอย่าง ที จี Bond เนี่ย อาจสงสัยโอ้ถือมาหลายเดือนแล้ว return ทำไมมันน้อยๆ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันมี hedging fee
อ่ามีเขาคือมี hedging ด้วยแหละนะฮะตัวค่าเงินมันก็เลยไม่ได้ไปผันผวน
ใช่ตัว ทีจี Bond ใช่ เพราะกองอย่าง ทีจี Bond เขาจะเน้นธีมก็คือการลดดอกเบี้ย
ในราคา อืม
ถ้าดอกเบี้ยไม่ลดเนี่ยตัว return เขาจะไม่มา มันจะมาแบบนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าได้ yield มาจะโดนตัวของ hedging fee กิน
ครับ
อืม
โอเคก็ได้ไปสามกองนะครับก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็วิวเลยนะครับแต่ว่าก็เสี่ยงสูงสุดก็
ใช่
ที จี Bond รองลงมาก็ ที ยู เอส Fix นะครับแล้วก็เสี่ยงต่ำสุดเลยนะครับไปพักเงินเนี่ยก็ ที ซี เอ็ม เอฟ
อา ครับผม
ครับก็ตอนนี้น่าจะ